ก่อนที่จะไปรับชมคลิปของพี่นะ ฝากกดติดตามของช่องพี่หน่อยนะครับ ทุกคนนะใครกดติดตามขอให้หล่อขอให้สวยขอให้รวยนะครับ สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะวันนี้อยู่กับพี่ช่อง NaTee นะครับอ่าวันนี้พี่ไปทำอะไร งงละสิ งงพี่ก็งงเหมือนกันเราเล่นเราเล่น วันนี้พี่มาถอนสอนฟาร์มนะฮะ Blox Fruits นะฮะแบบว่าให้ไปโลกใหม่ได้ภายในวันเดียว
Okay.
ทุกคนว่าทำได้ไหมได้พี่เคยทำไม่วันเดียวก็สองวันนะประมาณวันเดียว แต่ว่าพี่เคยเล่นตั้งแต่เช้าแบบว่า แล้วก็ฟาร์มถึงดึกเลยนะครับ ก็คือวันเดียวได้นะ แต่ว่ามันวันเดียวเนี่ยมันต้องมีสิ่งที่เราต้องมีก็คือคูณสองนะคูณสองนะครับอืมวันเดียวสามารถห้าร้อยหกร้อยได้เวลอะจริงนะแล้วก็มีคูณสองเสร็จใช่ไหมแล้วก็ต้องมีผลพระ
Okay.
ถ้าเราฟาร์มคนเดียวนะ ผลพระนี่สำคัญในการฟาร์มมากนะครับทุกคนถ้าน้องมีผลพระนี่อะไรก็ง่ายนะครับ ผลพระมันหายยังไงบางคนไม่รู้นะครับ ก็มีอย่างแรกเลยก็คือสามารถซื้อได้ที่ shop อะไรเอ้ยไม่ที่เอ่อร้านขายผลปีศาจนะฮะเราเข้าไปดูได้ว่าผลไหนขายอย่างเงี้ยอ่าเรามีผลอะไรขายมากมีผลพระขายเปล่านี่ผลพระมันจะขายมันจะเปิดตรงนี้นะฮะก็คือเราบอกเฮ้ยเวลแรกจะมีได้ไง ใช่ครับ อย่างแรกคือเวลแรกไม่มีทางมีได้นะครับ อืมเวลแรกไม่มีทางมีได้แน่นอน เราต้องหาเอาตามเกาะ มันจะมีมันจะมีผลปีศาจเกาะมีปีศาจผลปีศาจเกิดนะครับทุกคน หรือไม่ก็เอ่อใครที่บอกว่าเอ้ยมันไม่ไหวหรอกพี่มันหาไม่ได้ผลพระอะไรเงี้ย ก็จะใช้เวลานะครับ แต่เรามีคูณสองเราก็ต้องไปใส่โค้ดคูณสองเดี๋ยวพี่ทิ้งทิ้งโค้ดคูณสองไว้ให้ก็ได้นะพี่ทิ้งโค้ดคูณสองไว้ให้นะครับ ก็ซื้อผลอะไรฟาร์มไปก่อนเอาเป็นผลเอ่อระเบิดก็ได้นะผลระเบิดฟาร์มไปก่อนก็ได้ แต่ถ้าทางที่ดีนะครับคุณเราฟาร์มไปถึงร้อยสองร้อยแล้วเงี้ยมีเงินสักล้านสองล้านแล้วผลพระขายอ่ะเราก็มาซื้อผลพระนะเพราะผลพระนี่แบบคุ้ม คุ้มบอกเลยถ้าเราซื้อผลพระนี่ฟาร์มง่าย แล้ว stat ที่เราควรอัพ อืม stat นะครับ ถ้าเล่นผลพระนะ เล่นผลพระนะ อัพ melee อัพบนนะครับ แล้วก็ใช้หมัดตีตัวนี้นะฮะ มันมันสะดวกยังไงทุกคนบอกผลพระมันฟาร์มง่ายไงพี่ ถ้าน้องอัพ melee defense เนี่ยอัพไปเลย อ่าอัพ melee ใช่ไหม แล้วใช้อ่าหมัดนะฮะ แปลงร่าง พอเราแปลงร่างปุ๊บ แล้วเราเราเราใช้หมัดนะ เราใช้หมัดแล้วก็ตีถอยหลังเนี่ย ตีถอยหลังไปเรื่อยๆ สมมติศัตรูเข้ามาเราก็ตีถอยหลัง ตีถอยหลัง ตีถอยหลังเรื่อยๆ อันนี้คือสูตรการฟาร์มนะ ไม่ว่าจะแบบว่าเกาะไหนหรืออะไร เราก็สามารถใช้สูตรนี้ได้นะทุกคน เช่นปุ๊บปุ๊บเนี่ยตีเงี้ยตีเงี้ย มันจะทำให้แล้วพระถึกด้วย พระเลือดมันจะถึก ใครมีพระนี่แบบตอนแรกๆเนี่ยเวลร้อยเวลสองร้อยเงี้ย ฟาร์มไวแน่นอน ฟาร์มไวแน่นอนนะครับ คือเป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง อย่างแรกเลยที่ต้องมีคือฟาร์มไปก่อนก็ได้ใช้ผลระเบิดฟาร์มไปสักเวลให้ถึงเวลร้อยสองร้อยก่อน หรือถ้าใครมีเพื่อนก็ขอผลเพื่อนขอพระผลเพื่อนหรือซื้อตามเอา shop เราก็ได้ ซื้อตามเว็บซื้อตามอะไรเงี้ยผลพระไม่กี่บาทหรอกฟาร์มไวลงทุนไม่ต้องไปเสียเวลาเล่นทั้งวันใช่ไหม คือเรามีพระเนี่ยมันฟาร์มง่ายนะครับแต่เราจะสอนก่อนมีพระอย่างแรกเลยมีพระถ้าอยากให้ฟาร์มเร็วจริงๆเลยนะฟาร์มเร็วๆเลยนะอันนี้คือสอนแบบฟาร์มเร็วไม่ใช่แบบ สอนแบบผลแบบธรรมดาแต่นี่คือผลพระมันจะฟาร์มเร็วมากลงดันก็ดี ลงดันก็ดีแบกดันได้นะครับ อ่ะผลพระละหนึ่งนะครับแล้วก็มีคูณสองเดี๋ยวพี่ทิ้งโค้ดคูณสองไว้ให้นะครับ อ่าแล้วสิ่งที่ต้องอัพอ่าบอกอีกรอบนึงคือสิ่งต้องอัพคือ melee melee นะครับแล้วก็อัพอันนี้ก็ได้ป้องกันอ่า ผลปีศาจที่เพิ่งอัพก็ได้นะครับแล้วก็ฟาร์มไปเกาะแรกเราฟาร์มเกาะตรงนี้เสร็จถึงเวลสิบห้า ประมาณเวลสิบอ่าสิบห้าแล้วก็ไปเกาะ ตรงต้นไม้นั้นนะพี่ไปให้ดูพอเรามาถึงเอ่อเกาะที่สองนะครับเราก็มา ฟาร์มตรงนี้นะครับถึงเอ่อเวลสิบนะครับตีพวกลิงพวกอะไรเงี้ยฮะอ่าฟาร์มเวลสิบนะ ตีไปเลยจากเวลสิบขึ้นไปนะแล้วก็มาฟาร์มเวลสิบห้าตรงนี้อันที่สองนะครับก็คือตี ตีไปเรื่อยๆนะจนฟาร์มเกาะเนี้ยให้ถึงเวล อ่านี่บอสถึงเวลยี่สิบบวกขึ้นไปนะครับพอเราฟาร์มถึงเวลยี่สิบเสร็จใช่ไหมเราก็ไปเกาะต่อไปได้นะครับอย่างแรกเลยที่บอกว่าผลพระมันดีนักหนาเนี่ยทุกคน ถ้าทุกคนเล่นเล่นอ่ะจะรู้ว่าถ้าผลพระดีก็คือมันดีตรงที่มันฟาร์มไวมันจะถึก มันสามารถแบบตีใช่ไหมแล้วก็ต่อยถอยหลังเนี่ยตีแล้วก็ถอยหลัง ตีแบบแล้วก็เดินถอยหลังไปเรื่อยๆเดินถอยหลังตีเดินถอยหลังไปเรื่อยๆแต่พี่อยากทำให้ดูอยู่แต่ว่าตรงเนี้ยมันไม่มีตัวที่พี่สามารถตีแบบสู้กับพี่ได้สูสีอะเข้าใจปะเดี๋ยวจะเดี๋ยวถ้าเจอตัวที่มันสูสีจะทำให้ดูว่าผลพระมันดียังไงนะทุกคนนะ เดี๋ยวทำให้ดูทำให้ดู เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันทำมันดียังไง นะครับ อ่าพอเรามีผลพระเราฟาร์มมาถึงเกาะสองแล้วก็ไปเกาะสามต่อเลยทำเงี้ยไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูว่าผลพระมันดียังไงนะอ่าพอเราเสร็จจากเกาะลิงนะครับเราก็มาเกาะนี้เลย set spawn ด้วยนะทุกคน พอ set spawn เสร็จ อ่าเราก็มารับ quest ตรงนี้นะครับอ่ารับ quest แรกนะครับมาจากสามสิบขึ้นไปนะครับโอเคเราต้องตรงนี้เราต้องเกาะนี้ต้องเวลสามสิบขึ้นไปพี่ก็ไม่ค่อยจำไม่ค่อยได้หรอกแต่ว่า มันสำคัญตรงผลพระนี่แหละถ้าแบบว่า อยากแบบอยากมีผลพระอะไรดีๆเงี้ยแบบอยากต้องไปหาต้องไปหาตามเกาะหรือไม่ก็ เขาเรียกว่าอะไรอะหาตามเกาะ ตามสถานที่ต่างๆที่ผลมันเกิดนะครับหรือว่าซื้อเอาซื้อเอาง่ายสุดไม่กี่บาทสิบบาทเองมั้งผลค้าขายกี่บาทผลพระขายกี่บาทเองเราไปซื้อในเว็บในเพจอะไรก็ได้นะฮะ เราไปซื้อดูได้นะฮะแล้วก็ฟาร์มตรงนี้นะฟาร์มไปเรื่อยๆเลย จนถึงเวลอ่ะพี่ไม่แน่ใจพี่ดูก่อนเดี๋ยวนึงนะไม่ได้ฟาร์มนานแล้วทุกคนคือพี่ไม่ได้ฟาร์มนานเลยแต่ว่าที่พี่เคยพี่ฟาร์มเร็วบางครั้งเอ้ยทำไมพี่ฟาร์มเร็วจังบางคนถาม ก็คือพี่ฟาร์มไวจริง คือพี่ฟาร์ม Blox Fruits เนี่ยถึงเวลพันอะ แค่วันวันวันสองวันเองไม่ถึงด้วยสองวันเออสองวันตอนเช้า เล่นตั้งแต่เช้านะเออพี่ฟาร์มแป๊บเดียวเองแต่พี่ก็ไม่เคยฟาร์มอีกเลยลงแต่ดันลงแต่ดันเนี่ยพี่ไม่เคยฟาร์มตั้งแต่พันพันสองอ่ะพี่ลงดันรอลงลงอะไรเงี้ยจากรอรอจากพันสองเป็นพันสี่พี่ไม่เคยฟาร์มเพิ่มเลยล่อมันมาเยอะๆรวมๆกันเนี่ยล่อมันมาปุ๊บแล้วก็ตีทีเดียวก็ได้ปุ๊บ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 อย่างเงี้ยทำได้เหมือนกันเห็นปะมันจะตีไกลพระมันตีไกลด้วยนะทุกคนพระมันตีไกลมากนะครับแต่พอเราฟาร์มตรงนี้ถึงเวลหกสิบเนี่ย เราก็ไปเกาะต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวจะไปเกาะต่อไปกันเลยดีกว่านะด้วยความไม่เสียเวลาอ่าต่อมาเราก็จะมาเกาะทะเลทรายนะครับแล้วก็ไป set spawn ตรงนู้นนะทุกคน อ่าเกาะ set spawn ตรงนี้แล้วเราก็แปลงร่างเลยถ้ามีผลพระแล้วนะถ้ามีผลพระตามที่พี่บอกเลยนะน้องก็สามารถแปลงร่างสู้ได้เลย นี่ยังไงอ่ะถ้าไม่มีก็ใช้ผลปีศาจธรรมดาไปนั่นแหละ ก็ใช้เวลานิดนึงแต่ถ้ามีคูณสองก็ไวนะแล้วก็ฟาร์มผลไอ้ตรงเกาะทะเลทรายเนี่ยหกสิบถึง เก้าสิบป่ะวะจำไม่ได้เดี๋ยว เราเห็นนะเราเนี่ยมันผลฟ้ามันฟาร์มง่ายทุกคนเนี่ยมันตีระยะไกลเห็นปะ เนี่ยตีระยะไกลเห็นปะเนี่ยเห็นปะตีระยะไกลปะไกลเลยเห็นปะ เป็นการฟาร์มผลพระเนี่ยง่ายสุดแล้วนะครับ ผลพระนี่ง่ายสุดเลยนะครับทุกคน ถ้าแบบแนะนำเนี่ยอยากให้ได้ผลพระทุกคนเพราะว่ามันคุ้ม มันคุ้มมันคุ้ม ไปหามาให้เพื่อนให้ก็ได้นะหรือว่าซื้อเอาไม่กี่บาทนะครับซื้อเอาลงทุนนิดนึงนะฮะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาฟาร์มนานไวๆเลยเราก็มาถึง เกาะน้ำแข็งนะทุกคนนะอันเนี้ยเกาะน้ำแข็งน่าจะฟาร์มจากเก้าสิบถึงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่าประมาณถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแต่แนะนำนะฟาร์มแค่ตรงนี้ก็พอแล้วนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยพอแล้วนะ ฟาร์มแค่ตรงนี้ก็พอแล้วนะฮะ มันจะ มันจะคุ้มมันจะง่ายง่ายด้วยมันจะฟาร์มไว เราก็รับอันนี้ snowman เอ้ย snow อันบนอ่ะเออเก้าสิบเนี่ยพอรับปุ๊บใช่ไหมเราก็ ตีมันเลยถ้าไม่ดูนี่ถ้าไม่ดู ตีมันเลยทุกคนปุ๊บนี่แปลงร่างก็ตีมัน ปาบปาบปาบตีถอยหลังตีถอยหลังเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้หรอกถ้าเล่นผลพระง่าย ตีถอยหลังตีถอยหลังสูตรเล่นผลพระเนี่ย แต่พี่อัพ damage melee ไม่สุดนะเนี่ย ถ้าอัพเม melee โหดสุดเนี่ยคือมันตายเร็วกว่านี้เนี่ยอย่างเงี้ยมันฟาร์มง่ายไหมทุกคน ฟาร์มง่ายมากนะ พอเราเอ่อฟาร์มผลพระไปได้สัก เสร็จเกาะนี้แล้วอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งไปไหนนะ เราไปซื้อเอ่อ ฮาคิก่อนเข้าไปในนี้เดินลงมาแล้วก็เข้าไปในนี้นี่ฮาคิอยู่นี่ นะฮะซื้อฮาคิในนี้เลย ฮาคิอะไรเงี้ยซื้อไปเลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับเกาะนี้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบประมาณนั้นพอเราเสร็จเกาะน้ำแข็งนะฮะเราก็ไปเกาะนู่นเลยเกาะท้องฟ้านะทุกคนอยู่ด้านหลังเห็นปะเกาะท้องฟ้านะเราไปเลยนะครับ go let's go ไปกัน พอเรามาถึงเกาะสกายเปียนะครับเราก็มา set spawn ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ
Okay.
อ่าพอเรา set spawn เสร็จปุ๊บเราก็มารับ quest ตรงนี้นะครับอ่า quest แรกเราก็รับไปเลยนะครับนี่จากหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะฮะพอถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วก็มาฟาร์ม Dark Matter ตรงนี้นะครับอ่า Dark Matter อยู่ตรงไหนอยู่ข้างล่างนี่ครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเลี้ยวตรงนี้เนี่ยอยู่ข้างล่างนะครับ อ่าแล้วอันแรกร้อยห้าสิบตรงไหนอยู่ข้างล่างล่างอ่าอันอันนี้ใช่ไหมรักมาสเตอร์อีกอันนึงก็จะอยู่ตรงนั้นครับตรงบ้านตรงนั้นนะอ่าอันนั้นคือร้อยห้าสิบขึ้นไปนะครับนี่ตรงนี้พอร้อยห้าสิบเสร็จร้อยเจ็ดสิบห้ามาฟาร์มตรงนั้นโอเคนะทุกคนโอเคไปที่ต่อไปเลยดีกว่าแล้วก็มาถึงเอ่อคอลอเซียมแล้วนะทุกคนแล้วก็มาฟาร์มตรงนี้นะครับจากสองร้อยยี่สิบห้าอ่ะ เดี๋ยวประมาณเอ่อสองร้อยขึ้นไปนะสองร้อยยี่สิบห้าถึงสามร้อยเออถึงสามร้อยนะทุกคนนี่รับ quest ตรงนี้นะครับนี่รับ quest ตรงนี้เลย ปุ๊บปุ๊บนี่รับ quest ตรงนี้เลยนะครับนี่สองร้อยยี่สิบห้านะฮะแล้วก็มาแล้ววันนี้ต่อนี่สองร้อยเจ็ดสิบห้าขึ้นไปนะครับตรงเนี้ยถึงประมาณสองร้อยเจ็ดสิบห้าก็ได้ สองร้อยเจ็ดสิบห้าหรือไม่ก็สามร้อยไปเลยสามร้อย สามร้อยนะครับฟาร์มตรงนี้สามร้อยเออแล้วพี่ก็ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งถ้าเรามีเพื่อน เพื่อนดีๆนิสัยดีๆหน่อยนะมันมีวิธีลัดเวลอยู่เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะตรงเกาะวัตเตอร์นะฮะมันจะมีวิธีลัดเวลเวลแรกๆไม่ต้องไปไล่ฟาร์มทีละเกาะเลยมันสามารถลัดเวลได้ต้องมีคูณสองด้วยนะย้ำต้องมีคูณสองเดี๋ยวให้โค้ดไว้นะครับเออเดี๋ยวพี่จะสอนด้วยว่ามันเป็นยังไงเนาะทุกคนปะเราไปสอนกันเลยดีกว่าพอเราฟาร์มตรงนี้เสร็จนะเราก็ไปเกาะแมกมาตรงนู้นเลยทุกคนใครไม่รู้เกาะแมกมาเนี่ยตรงนู้นตรงข้ามกันเลยนะฮะไม่ไอชิงเฉียงไม่ข้ามเนี่ยตรงตรงชิงเฉียง <laughs> ตรงชิงเฉียงเป็นไงวะโอเคเราไปเกาะแมกมาเลยดีกว่าอ่าตอนนี้เราถึงเกาะแมกมาแล้วทุกคนโอเคนะฮะวิธีฟาร์มเกาะแมกมาไม่ยากนะครับ อ่าถ้ามีผลพระด้วยง่ายย้ำขอย้ำเลยผลพระง่ายสุด หรือจะลัดเวลจะวิธีไหนแล้วแต่ ถ้าผลพระเนี่ยฟาร์มคนเดียวสบายๆเลยหาเพื่อนหรืออะไรซื้อผลพระมาเถอะนะ มีเงินนิดนึงลงห้าบาทสิบบาทนะนี่อ่าแล้วมันมีเทคนิคฟาร์มอยู่นะถ้าก่อนนี้ผมแนะนำนะให้ฟาร์มแค่อันนี้อันแรกอ่ะ ฟาร์มแค่นี้อันเนี้ยสามเวลสามร้อยเนี่ยฟาร์มตรงเนี้ยพอนะฟาร์มตรงเนี้ยให้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้าเอ้ยสามร้อยห้าสิบอ่า สามร้อยห้าสิบใช่ปะแล้วเราก็ไปตีบอสอ่าใช่พอถึงสามร้อยห้าสิบเราก็ไปตีบอสบอสอยู่อยู่ข้างบนนะฮะบอสอยู่ข้างบนบอส อยู่ข้างบนนะครับแต่ตรงเนี้ยมันฟาร์มง่ายเอามารวมกันง่ายเนี่ยเอามารวมกันเนี่ยเอามารวมกันแล้วก็ตีทีเดียวเนี่ย แล้วมีผลพระมันดีไงอ่ะดูเดี๋ยวสู้ให้ดูเลยมีผลพระมันดีไงเนี่ยตีไกลตีไกลวะล่ะเนี่ยเดินตีถอยหลังเนี่ยเนี่ยเนี่ยสูตรสูตรไงว้าวอ่ะนี่นี่นี่ตีถอยหลังนี้นี่นี่ตีถอยหลังนี้นี่นี่มันก็จะทำอะไรเราไม่ได้ละนี่เป็นไงนี่เรามีสูตรเรามีผลพระมันจะคุ้ม มันจะดีมันจะว่าฟาร์มง่ายนะฮะพอตรงนี้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วเราก็ไปที่ต่อไปกันได้เลยอ่าทุกคนคงงงนะพี่มาเกาะวอเตอร์เซเว่นทำไมเพราะยังไม่ถึงใช่ไหมอ่าอันนี้จะเป็นสูตรเทคนิคลัดฟลัดเวลนะทุกคนก็คือถ้ามีเพื่อนนะครับก็คือรับ quest เอ้ยไม่ต้องรับสิ เอ่อให้เพื่อนตีอ่ะตีตัวพวกเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยตัวเนี้ย ให้ให้เลือดเหลือน้อยๆเนี่ยพวกเนี้ยพวกเนี้ยพวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยเราเวลหนึ่งเนี้ยตีตัวเดียวเนี่ยขึ้นหลายเวลเลยมีคูณสองเนี่ย เนี่ยเนี่ยใช้ผลบอมก็ได้นะวิธีลัดเวลทุกคนเกาะนี้เลยวิธีลัดเวลเพื่อนคงรู้ดีอ่ะถ้าแบบมีเพื่อนเวลสูงๆอ่ะอันนี้คือวิธีลัดเวลตีมันให้เกือบตายเกือบตายนิดเดียวเลยแล้วเราก็ตีมันให้มันตายเราจะได้เวลเยอะ อี พี มันจะสูงตรงเนี้ยเออจากเวลหนึ่งอ่ะขึ้นไปแบบ เกือบโอ้โหเวลลุกเวลห้าสิบเวลร้อยได้มั้งไม่รู้ไม่มั่นใจว่าถึงเวลไหนแต่ว่าขึ้นเยอะขึ้นเยอะอยู่ ขึ้นเยอะอยู่อันนี้ก่อนนี้แวะแวะมาแวะมาบอกแวะมาบอกทุกคนแวะมาบอกไว้เออวิธีลัดเวลนะ แบบไม่มีผลพระแบบมีเพื่อนอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เหมือนกันแต่ถ้ามีเพื่อนแนะนำเอาผลพระขอผลพระเพื่อนก็ได้ให้เพื่อนไปสุ่มให้ นะมันจะง่ายกว่าโอเคไปเกาะต่อไปเลยเกาะเงือก พอเรามาถึงเกาะเอ่อเกาะเงือกนะครับเราก็ลงไปในรูนั้น ลงไปเลย set spawn ก่อนนะครับทุกคน เอ่อเอ้ย set spawn ตรงนี้โอเคแล้วก็ลงมาข้างล่างนี้นะครับลงเรียบร้อย อ่าพอเราลงมาแล้วครับ อ่า แล้วก็ไปตรงนู้นอันนี้ก่อนนี้ลืมบอกนะครับเราฟาร์มตั้งแต่เวลสามร้อยถึงเอ่อสามร้อยเจ็ดสิบห้าถึงสี่ร้อยห้าสิบนะทุกคน อ่าฟาร์ม ฟาร์มอันนี้นะฮะพอฟาร์มอันนี้ถึง ได้สักพักหนึ่งจนถึงเวลอ่าตีบอสอ่ะอ่าเวลสี่ร้อยยี่สิบห้านะครับเราก็ไปตีบอสตีบอสในในนั้นนะ บอสนี้ก็จะตียากนิดนึงนะครับจะจะตีโชว์ให้ดู มีใครตีอยู่ไหม ตีช่วยตีไหมไหม ตีเงี้ยเราก็ตีบอสได้ง่ายเดี๋ยวตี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 เงี้ย ตีตีเงี้ย แล้วก็ช่วยเขาตีไป อ่าเห็นไหมเราช่วยเขาตีเป็นไงล่ะแจ่มปะ อ่าเราใจบุญด้วยเราช่วยเขาตี <laughs> ไปช่วยเขาตีเดคนใจบุญไงเขาจะว่าคนใจบุญไงโอเคนะครับเราฟาร์มตรงนี้ถึงสี่ร้อยห้าสิบนะทุกคนโอเคแล้วก็ไปฟาร์มที่อื่นต่อเลย พอเราเสร็จตรงนู้นนะครับเอ่อเกาะเงือกนะครับเราก็จะไปเกาะบนท้องฟ้าสูงสูงสุดเลยนะครับสูงสุดเลยแล้วก็โดดๆไปเรื่อยๆนะครับ ต้องใช้ อ่า กะเอาว่าว่าจะโดดเท่าไหร่ถึงจะถึงนะครับทุกคน <laughs> บางครั้งพี่ก็กะพลาดเหมือนกันนะครับมันก็ไม่ยากหรอกนะฮะ เออแต่ถ้าเวลตอนนั้นน้องยังเวลเพิ่งเวลแบบว่า เอ่อห้าร้อยเองนะฮะมันก็เลยจะโดดยากนิดนึงจะขึ้นไปเกาะนู้นเลยสูงๆนะฮะ ขึ้นไปเลย เออเข้าไปตรงนี้นี่นี่เข้าไปตรงนี้ลงไปตรงนี้ อ่ามันมันมันต้องกระทืบก่อนใช่ไหม จำไม่ผิดเดี๋ยวจำไม่ค่อยได้ด้วยไม่ได้ มานาน อ่าพอใช้ skill เสร็จก็จะลงมาข้างล่างนะครับเราก็มา set spawn นะฮะตรงนี้ set spawn ปุ๊บ แล้วก็รับ quest ตรงนี้นะครับจะรับ quest เอ่อให้ดูนะครับ นี่ เรา quest นี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบขึ้นไปนะครับ สี่ร้อยห้าสิบเรารับสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดได้สี่ร้อยห้าสิบเสร็จใช่ไหมเราก็มาสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับอืมนี่ก็ตีบอสตีบอสเสร็จแล้วก็ไปต่อ ไปรับตรงนู้นต่อนะครับเอ่อไปรับตรงนู้นไป เราจะฟาร์มตรงนี้นะครับถึงเวลเจ็ดร้อยเลยนะครับฟาร์มเลยมีคูณสองอย่างเงี้ยเรามีคูณสองหรือว่าเราไปซื้อคูณสองเอาก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็ฟาร์มตรงนี้ต่อนี่เห็นปะ ฟาร์มถึงเจ็ดร้อยยาวๆเลยนะครับอืมฟาร์มไปเลย มีพระอ่ะคนบอกว่าไอ้พระมันฟาร์มไงพี่มันตียังไงถึงง่ายๆอ่ะทำให้ดูเลยเนี่ย อ่ะอันนี้สุดท้ายแล้วนะครับคือสอนให้ไปโลกใหม่ได้นะครับ ภายใน ไม่ถึงวันด้วยไม่ถึงวันนะ พอเรามาอย่างนี้เราก็ตีมันอึ๊บตีมันออกมาปุ๊บ รอบมันรวมๆกันอ่าพอมารวมกัน เราก็ตีตีตีน่ะตีถอยหลังเนี่ยตีถอยหลังมันก็เข้ามาทำอะไรเราไม่ได้แล้วครับนี่คือเทคนิคการฟาร์มผลพระนะฮะ นี่นี่อย่างนี้เห็นนะบางคนไม่รู้นะโอ้โหกว่าจะตีใช้ผลปีศาจน้ำแข็งก็แช่ไปเถอะมันไม่ตายทีนี่อย่างนี้อย่างนี้ฟาร์มฟาร์มฟาร์มอย่างนี้นะทุกคน วิธีฟาร์มด้วยผลพระนะฮะ เออนี่อย่างนี้เลยนะครับ ใครดูจนจบคลิปมาถึงจะรู้ว่าฟาร์มยังไงโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคนใครอยากให้ไปสอนจากเวลเจ็ดร้อยถึง หนึ่ง พันห้าร้อย ก็บอกแล้วกันนะเม้นบอกก็จะได้ทำคลิปต่อนะครับอืมบ๊ายบายทุกคน